สู้แค่ไหวถ้ายังมีลมหายใจก็ไปต่อค่ะถ้าวันนี้คุณกำลังบอกตัวเองคำนี้อยู่ บอกตัวเองเลยค่ะว่าคุณแม่งสุดยอดมากคุณต้องเดินไปชมเชียร์ตัวเองชุดใหญ่เลยนะว่าคุณเนี่ยมีพลังของนักสู้อยู่ในตัวคุณอยู่แล้วตั้งแต่เกิดจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดขึ้นมาเราต้องสู้กับ อสุจิอีกเป็นล้านตัวแล้วเราก็เป็นผู้ชนะมาตั้งแต่แรกไม่มีเกมไหนถ้าเรามุ่งมั่นจะชนะแล้วเราชนะไม่ได้หรอกค่ะ วิกฤตทางหัวใจที่มันเกิดขึ้นกับเราความเหนื่อยหน่ายหรือความสับสนหรือความสงสัยว่าฉันจะทำมันได้หรือเปล่า มันจะถูกขจัดไปด้วยคำว่าเนี่ยแหละเราจะสู้เราจะไปต่อเราจะสู้สุดฤทธิ์สุดเดชสุดพลังสุดกำลังใจของเราที่เราจะทำมันให้ได้เมื่อคุณยืนหยัดในเป้าหมายของคุณด้วยหัวใจของนักสู้คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่อ่อนแอแพ้ทางแพ้ง่ายปล่อยตัวเองไปไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวจะเคลียร์เพลียเหลือเกินเนี่ยคุณก็จะชนะเขาแล้วนะคะการที่เราบอกตัวเองเราไม่ได้ต้องการชนะใครนะแต่เราต้องการชนะใจตัวเราเองอย่างน้อยวันนี้ค่ะการสู้ของเรามันก็ดีกว่าเรายอมแพ้สู้ไปให้สุดเลยค่ะว่าจริงๆแล้วศักยภาพคุณน่ะมันมีมากกว่าที่คุณคิดเยอะมีคนมากมายบนโลกใบนี้แขนขาไม่มีค่ะแต่เขาเชื่อว่าศักยภาพของเขาเขาสามารถที่จะทำได้เขาสามารถเรียนรู้ได้เขาสามารถพัฒนาได้ถ้ามีคนอื่นทำได้เขาก็ทำได้ไม่ให้เงื่อนไขของร่างกายหรือจิตใจมาคอยเบรกแล้วก็ทำร้ายคุณค่ะวันนี้นะครูเชื่อว่าคุณทุกคนที่ได้ฟังครูซันไรส์คงจะมีพลังในการลุกขึ้นสู้การสู้ของคุณอย่างมากถึงแม้ไม่ได้แต่ครึ่งทางคุณได้ประสบการณ์นะถึงแม้คุณไม่ได้ความสำเร็จแต่คุณได้ประสบการณ์ดีกว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วก็ยอมแพ้ไปตั้งแต่แรกอันนั้นไม่ได้อะไรเลยลุกขึ้นมาถูกทางแล้วล่ะค่ะขอให้คุณเพิ่มอีกนิดนึงก็คือความสุขและก็พลังบวกๆให้กับตัวคุณเวลาคุณเหนื่อยท้อกลับมากอดและให้พลังตัวเองมองไปดูคนที่เรารักรวมถึงนะคะอย่าลืมชมเชียร์ตัวเองบ่อยๆด้วยเสร็จแล้วให้เติมวิธีคิดดีๆของคนที่เขาเป็นนักสู้แล้วเขาสำเร็จได้ไม่นานเกินรอจะเป็นวันสำเร็จของคุณเติมกำลังใจกำลังกายให้กับตัวเองเยอะๆค่ะถ้าวันนี้คุณต้องการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแนวคิดดีๆครูซันไรส์มีคอร์สโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดในโลกขอฟรีได้ที่ @ครูซันไรส์ตรงนี้นะคะพอ add เข้าไปอยู่มุมซ้ายมือไปเรียนฟรีมาปรับวิธีคิดปรับอารมณ์ความรู้สึกและมาสู้ไปสู่ทางฝันด้วยกันค่ะ